ตอนนี้นะครับเรากำลังจะลงที่ นาโกย่าแล้วนะครับดูหนังกันนะครับ
สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัสตอนนี้นะคะคุณแม่อยู่ที่ Japan อีกแล้วค่ะ ABCD Family นะคะ อันนี้เป็นทริปที่จะบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณแม่จะสามารถขึ้นเครื่องได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ย สามสิบ week พอดีนะคะ คือจะไม่สามารถไปเที่ยวได้แล้ว ไม่ขึ้นเครื่องมาได้แล้ว ทริปนี้ก็เลยจะเป็นทริปส่งท้ายญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะไปที่นาโกย่านะคะ ยังไม่เคยมาเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรยังไงบ้าง
อ่ะลองครับลอง
ลองดูแต่ว่าที่สำคัญเขาบอกว่านาโกย่าเนื้อดีมาก ตอนนี้หกโมงสิบห้านะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปอีกประมาณสักห้าสิบนาที
ครับ โอเคถึง
เพื่อจะไปถึงที่พักคุณพ่อก็เลือกสถานที่ที่แบบว่าให้เราไม่ต้องเดินเยอะ เพราะทริปนี้เนี่ยจะเที่ยวกันแบบชิลๆ slow slow นะคะ ถ้าปวดท้องต้องหยุดทันที
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูมื้อแรกกันครับ
ไปค่ะ
บ๊ายบาย
เราเข้ามาอยู่ในร้านชาบูชาบูแล้วนะคะ มีในเยอะมากเลยเนี่ย หลายหลายน้ำจิ้มเลยไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลยเขาเขาก็เลยให้เมนูแนะนำมานะ ว่าอะไรกินกับอะไรบ้างเมื่อกี้ก็ลองถามดูนะคะ เซตนี้ที่เรากินราคาตก
การ์ตูนดูตรงนู้นนี่ว่า
หัวเท่าไหร่
หัวละเอ่อห้าพันเยนจ้ะ
มันเปิดแรงยัง
เป็นหมูพรีเมียมนะคะไม่มีเนื้อ
แรงสุดครับหกเลยครับปะ
สายหมูต้องมากินร้านนี้ อ่ะการ์ตูน ชิมสิ
ชิมไปแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
พูดจริง
มื้อแรกเท่าไหร่คะ
ไม่กล้าพูดเลยเขายังไม่ทันได้
สามหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเยนนะคะ ตกคนละพันห้านะคะ ขอบคุณค่ะเจ้ามือ ขอบคุณค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้หมดไปหนึ่งวัน วันนี้เรามาถึงกันดึกก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันต่อว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงบ้าง
พอถู
Morning ค่ะ เช้านี้นะคะเราก็มาทาน
พอถู
breakfast กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันวันนี้ วันนี้ที่นาโกย่าเนี่ยเราจะไปกันที่ย่านโอสึนะคะ ก็จะเป็นวัดแล้วก็จะเป็นพวกแบบขายของกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้ มื้อเช้านะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องขอหม่ำก่อนนะคะ นี่เป็นเบคอน เหรอ ตอนนี้เราก็เข้ามาเดินในห้างนะคะ ห้างนี้ก็จะเป็นแบบรวมแบรนด์เนมหลาย ๆ แบรนด์เอาไว้ ซึ่งเป็นที่ช้อปปิ้งของสาว ๆ นั่นเองนะคะ โอ้ย Balenciaga ใหม่ค่ะ ใหม่ค่ะนี่เขาใส่อันนี้กันแล้ว รุ่นนี้เขาไม่ใส่แล้วเขาเปลี่ยนมาอันนี้แล้วค่ะ
ไม่สวยไม่เปิด
มันคืออันรุ่นใหม่ คอลเลกชันใหม่ค่ะ มีคำว่าแพงสำหรับพี่บอลด้วยเหรอคะ
ครับ
ที่ทั้งตัวใส่เนี่ยไม่ใช่ถูก ๆ เลยนะคะ
แพงสุดคืนนี้ครับ
ฮะกางเกงอะไรคะ สวยจังเลยค่ะ
เดียออฟไวท์
นี่คอลเลกชัน ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่กำลังจะออกใส่ก่อน
ไหนดูข้างหลังสิคะ โอ้ อันนี้เป็นกางเกงคือเอาไปคอลเลคชันสามของเรานะคะ ซึ่งกำลังจะออก
นี่ใส่ใส่กับเบฟก็ยังเท่เลยครับ
เร็วๆนี้
มิก
อ่ะไว้เท้าเก๋
อุ่นด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเบอร์เบอรี่ นะ
เราอยากไปดูหลุยอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ
เป็นห้างในฝันของชะนี ห้างนี้ชื่อว่า takashimaya นะคะ ห้างนี้ค่ะ
มันมีทุกจังหวัดเปรียบเทียบก็เหมือนเซ็นทรัลบ้านเรา
อุ้ยเท่จังเลย เบบี้คะ เบบี้เคยบอกว่าเบบี้จะซื้อหมวกใบนี้ให้น้องนี่
ไม่ได้บอกค่ะ
พี่เคยบอกค่ะคราวที่แล้ว ออกกล้องแล้วนะคะ ออกสื่ออย่าทำขี้งกออกสื่อค่ะ นี่รายการ ABCD Family นะคะ อยู่ต้องเปย์หน่อยนะคะ
สวย
คู่เท่าไหร่คะ ดูราคาสิคะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเยน
คูณไป ศูนย์จุดสองเก้า ค่ะ ประมาณ สามหมื่น ได้นะคะคู่นี้ คุณแม่อยากได้เป้เหรอคะ ไหนลองสะพายสิ
สี่หมื่นกว่าบาท
อ๋อสวย ที่นี่เท่าไหร่ ต้องคูณ ศูนย์จุดสองเก้า ศูนย์จุด
แปดพันสองร้อยสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ
สองเก้า สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบบาท ไหนคะ คุณพ่อ
อ๋อแปดเปอร์เซ็นต์
ป้าป่ะ เท่ซื้อเลย น้องได้ใส่ด้วย Can I try?
โอ้สวยเลย
แม่แบวมาก
ดีไหมคะใบนี้ คู่ควร นี่ สวย ชอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของน้องการ์ตูนพาเสียตังค่ะ <laughs> เราอยู่หน้าร้านนี้ค่ะ คนก็น่าจะรู้ กุชชี่
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
พี่บอลคะทำอะไรคะพี่บอล
ดูแหวนค่ะ
แหวน มาหาน้องการ์ตูนอีกแล้วค่ะ เย้ป่ะ ขอจบรายการน้องการ์ตูนเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการมาทานอาหารกลางวันนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลือกทานซูชิค่ะ ซึ่งซูชินี้นะคะ น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นแบบสดๆมาจากตลาดเลย แต่ว่าเขามาทำเป็นร้านซูชินั่นเองนะคะ เป็น fresh from the market เก้าโมงนะ ได้โต๊ะแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ เป็นยังไงบ้าง คุณแม่หิวแล้วค่ะ ไหนเมนู
นี่มีเย็นไหม
สั่งยังคะ
นี่กำลังจะสั่งครับ
อ๋อเขาจิ้มจิ้มอย่างนี้เหรอคะ เขาก็จะมีเมนูให้เราดูนี่เหรอคะอันนี้เครื่องดื่ม
ใช่ มีเย็นใช่ไหมครับป๊าป๊า
อ๋ออันนี้ กินอยากกินข้าวหน้าเนื้อมีไหมคะด้งด้งโอ้ยหนักมากค่ะนี่มาแล้วเซตนี้โอ้โหหนักในเซตมีอะไรบ้าง เซตนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะ
อ่า
ก็มีปลาดิบ
นี่ไหม
แล้วก็
อ่าเดี๋ยวดูให้
ของทอด ของทอดก็จะเป็น
นาโกย่าโกสึ
ไก่ทอดกุ้งทอดแล้วก็ทงคัตสึทอดนะคะ
นาโก เบบี้ค่ะเขาชื่อนาโกย่าโกเซน
นาโกย่าโกเซนเซตละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาทมีอุด้งด้วยโหอิ่มมากเลยนะ เก้าร้อยบาท
โคตรถูกเลยอ่ะ
ว้าวนี่เซตปลาดิบนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดโอสึค่ะ วัดโอสึเนี่ยนะคะเป็นวัดชื่อดังเลยเป็นวัดพุทธนะคะของนาโกย่านะคะ วัดนี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม กันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ คนที่มานาโกย่าเนี่ยจะต้องมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกที่ที่มีความสำคัญ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีตลาดที่เราช้อปปิ้งพวกแบบของพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราสองคนเนี่ยเป็นคนชอบเวลามาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะชอบมาวัดเนอะแล้วก็มาดูพวกแบบว่าของแบบพื้นเมืองที่เขาขาย มีพวกขนมโบราณ อาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยค่ะ ร้านนี้มีเมนูภาษาไทยให้ด้วยนะคะ เอาอะไรดีนะ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นชาขาว อุ้ย อร่อยดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันวาเลนไทน์ ป๊าป๊าก็เลยมาสั่งดอกไม้ให้หม่าม้าก็เลยจะมีการเซอร์ไพรส์กันค่ะไปดูกันเลย ป๊าป๊า
เออ Happy Valentine's Day ค่ะ
ไหนบอกว่าไม่ต้องให้แล้วไง นะคะ ได้ด้วย ทำเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ บอกว่าไม่ให้แล้วไงดอกมงดอกไม้น่ะ ขอบคุณนะคะ Day สามแล้วนะคะ วันนี้วันที่สามที่นาโกย่าค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวดูปลาวาฬแล้วก็ปลาโลมากันด้วยนะคะ ที่ Port of Nagoya Public Aquarium นะคะ เป็น Aquarium ที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่ด้านหลังนะ มีเรือด้วย อ๋อ ไปค่ะ นี่แต่แต่งตัวแนวนะคะ คุณพ่อคุณลูก วันนี้แฟชั่นวันนี้คืออะไรคะ มีอะไรเป็น reference คะ
ไม่มีอะครับก็แต่งปกติ
โอ้โห
ปกติแต่งตัวเดินเชียงใหม่ก็แต่งแนวนี้อยู่แล้ว
โอ้โห ค่ะสำหรับอควาเรียมในวันนี้นะคะ ก็เต็มอิ่มกันมากเลยนะคะ วันนี้หมดไปหนึ่งวันกับอควาเรียมค่ะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ย่านช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็อยู่ที่นาโกย่าเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะมากมาย เป็นพวกแบบแบรนด์เนมนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ถามว่าออกมาทำรายการออกมายืนหนาวกันตรงนี้ เพราะว่าคุณสามีนั้นเป็นพวกคลั่งไคล้เบฟมากนะคะ นางก็เลยเนี่ยมาต่อแถว เพราะว่าทุกวันเสาร์เนี่ยเบฟเขาจะออกคอลเลกชันใหม่นะคะ มายืนต่อแถวตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง ตอนนี้ผ่านไปประมาณจะ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปในเบฟเลย ไม่รู้ว่าอะไรกันนักกันหนา ยอมใจกับการเป็นแฟนคลับที่แท้จริงนะคะ ต่อแถวรอเข้าช็อปเบฟนะคะ ทำไมถึงมีความอดทนขนาดนี้ ปกติพี่เป็นคนไม่มีความอดทนอะไรนะ
พี่ไม่อดทนครับแต่ว่า
พี่บอล can do everything for Babe. เออ ทำไมอ่ะ วันนี้ใส่เบฟมานะคะ นี่ ก็เสื้อของนาง อืม นางชอบ ด้านในก็เป็นเบฟปะ แต่ว่ากางเกงอ่ะ เฟี้ยวไว้ไง ของดีต้องซื้อออกเร็วๆนี้นะคะ คอลเลคชันหน้า
แล้วแบบ จะบอกว่าหน้าหนาวใส่ได้
อุ่นไหม
มาก
เราก็นั่งรอกันอยู่นะคะ ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ามาแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห สองชั่วโมงผ่านไปได้อะไรบ้างคะเนี่ย ตายแล้วไหนดูสิ
มีถุงนั้นอะไรถุงกางเกงมีตุ๊กตาด้วยครับ
โอ้มีตุ๊กตาด้วย ไมโลเหรอ ชื่ออะไรนะ
ใช่
ไมโล
นี่มันมี
อ๋อ ตัวเบลเลอร์เลย
มีตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าเอ่อกลัวเอาขึ้นเครื่องไม่ไหวครับ
ไปค่ะ ได้เวลาอาหารกลางวันบวกอาหารเช้ารวมกัน วันนี้เราจะมาทานร้านหอยย่าง แล้วก็มีพวกแบบซูชิอะไรอย่างงี้ ร้านนี้นี่มีหลายสาขา ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไร มันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นทั้งร้านเลยอะแต่ว่ามากินบ่อยแล้ว แล้วก็พี่บอลชอบมากร้านนี้ ทุกครั้งที่มาเชียงใหม่ต้อง เอ้ยมาเชียงใหม่วะ มาญี่ปุ่นต้องมากินที่นี่ ไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ นี่หน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ ป้ายอันนี้เนี่ยเราเห็นบ่อยมาก จริงมันก็เป็นนี่มีหอย สดๆเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกหอย เลือกปลาจากตรงนี้ได้นี่ แล้วเอาไปย่างได้นะคะ บรรยากาศในร้านเนี่ยก็จะเป็นแนวอิซากายะนะคะ คือคนสามารถกินเบียร์กันได้ตั้งแต่เช้าจนถึงดึกดื่นมืดค่ำเพราะมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ ที่พลาดไม่ได้ก่อนกลับนะคะ เราจะต้องลงมาเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตของที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือแบบละลานตาไปด้วยอาหาร แล้วก็ขนมน่ากินทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาซื้อของฝากกลับนะคะ เดี๋ยวมาดูสิว่าขนมเนี่ย มันแบบมันน่ากินมากจริงๆ คุณแม่จะตายแล้วก็อยากจะกินทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย ถ้าไม่ติดว่ากินแล้วจะเป็นเบาหวานนะคะ ซื้อกลับบ้านไปบางอย่าง ดู โอ้ my god คุณพ่อคุณลูกซื้อขนมอะไรกันคะ ไหน
คือ
ซื้อชีสเค้กค่ะ
คือข้อดีของแบบประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาแบบใช้
ชีสเค้กนี่เหรอ
ใช้แบบเอ่อถุงพลาสติกน้อยมากทุกอย่างแม่งแบบเป็นแบบพวกกระดาษซะส่วนใหญ่เพราะว่ามัน
อืม โลกร้อน
สลายได้ตามธรรมชาติอะครับ
จบทริปค่ะ จบทริปนาโกย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หน้ากากปูมาค่ะ หน้ากากปูของน้องการ์ตูนนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่านางซื้อมาทำใส่เล่นอะไร <laughs> น่ารักดี ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไงก็ฝากติดตาม ABCD Family อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกด Subscribe คุณแม่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วด้วยนะคะ บาย